สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 33 ในบทที่ 14 นะครับก็จะเป็นบทสุดท้ายของเล่ม 33 แล้วนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็พยายามทะลวงออกมานะครับก็ไปเจอเหมือนจะเป็นรังแมลงหรือเปล่าไม่รู้นะตอนช่วงสุดท้ายนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 14 เทพยุทธดาบโลหิต สายตาของเซียวเหยียนกวาดสำรวจบนวัตถุด้านหน้านั้นคล้ายรังแมลงชั่วขณะก็ระกลับมาตอนนี้เขามีเวลาให้ผลาญไม่มากแล้วผนังผลึกตรงนี้เหมือนจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษและสีสันก็เข้มกว่าผนังในช่วงแรก เซียวเหยียนทำหน้าครุ่นคิดตามด้วยสูดหายใจลึกแล้วขึ้นหน้าหนึ่งก้าวประสานร่างกับไฟมังกร หมัดขวากวัดแกว่งเสียงหวีดหวิวแหลมสูงแพร่ดังกลางอุโมงค์เปรี้ยงหมัดขวาของเซียวเหยียนผนวกกับมังกรไฟนั้นจากนั้นต่อยออกเต็มแรงจู่โจมผนังผลึกที่คล้ายแผ่นหยกนั้นอย่างโหดห่ามทันใดเสียงปะทุทึกต่ำดังก้องพลังรุนแรงระลอกหนึ่งสาดกระจายฉับไวโดยมีหมัดของเซียวเหยียนเป็นจุดศูนย์กลางทำให้อุโมงค์สายนี้สั่นไหวคลอนแคลง แครก ภายใต้สายตาเครียดจัดของทุกคนบนผนังพลันแตกร้าวเป็นรอยแยกเล็กๆสายหนึ่งตามด้วยรอยแยกขนาดใหญ่อย่างรวดเร็วสุดท้ายระเบิดเสียงดังโพะท่ามกลางสายตาตื่นเต้นยินดีพริบตาที่ผนังผลึกแตกทลายเซียวเหยียนยื่นมือคว้าเศษผลึกที่กระเด็นกระดอนนั้นวัตถุอุ่นเย็นคล้ายหยกชิ้นหนึ่งร่วนหล่นใส่มือเซียวเหยียนในเวลานี้ไม่มีเวลาตรวจดูจึงเก็บลงแหวนบรรจุก่อนไป ทลายผนังผลึกส่วนสุดท้ายสำเร็จเซียวเหยียนยกเท้าถีบพื้นสุดแรงปล้างโผล่พุ่งนำหน้าพวกกูชิงหยางที่เตรียมพร้อมมานานแล้วก็รีบบึ่งออกจากโพรงยักษ์ที่ถูกเซียวเหยียนถล่มทลายเซียวเหยียนเร่งความเร็วเต็มสูบพริบตาเดียวก็โผล่พรวดออกจากอุโมงค์ทันใดผืนแผ่นดินสีเทากว้างไกลสุดตาผืนหนึ่งปรากฏแก่คันลองสายตาแผ่นดินผืนนี้กว้างใหญ่ไพศาลทอดตาแลไปถึงก็มองไม่เห็นสุดทางที่นี่ปราศจากหมอกพลังงานอันหนาแน่นแต่ขณะที่ฝ่าเท้าของพวกเซียวเหยียนเหยียบย่างบนสถานที่แห่งนี้กลับรู้สึกได้ถึงพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นแทรกซ้อนเข้ามาในกายพวกเขาผ่านทางฝ่าเท้าการค้นพบนี้ทำให้ทุกคนพิศวงงุนงงตามด้วยบนหน้าฉายแววลิงโลดอย่างสุดระงับสุสานสวรรค์ชั้นที่3เหนือกว่าชั้นที่2เหนือกว่า2ชั้นแรกอย่างเทียบไม่ติดจริงๆมีพลังงานชนิดนี้เข้าสู่ร่างกายต่อให้พวกเขาไม่ไปแสวงหาเม็ดพลังงานคิดว่าต้องได้รับผลสัมฤทธิ์ที่ไม่เลวเช่นกัน ที่นี่คือชั้นที่3ของสุสานสวรรค์ คนทั้งกลุ่มเหลียวมองรอบกายอย่างปิติยินดีความรู้สึกรอดตายหวุดหวิดนี้ทำให้ทุกคนถอนใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอก ฮึ่งฮึ่งทว่าขณะทุกคนกำลังคลายใจในม่านแสงพลังงานมหึมานั้นกลับมีเสียงบางอย่างแพร่ดังออกมาทำให้พวกเสียวเหยียนใจหายวาบร่างถอยกรู ฮึ่งฮึ่งจังหวะที่พวกเซียวเหยียนถอยหลังไปในอุโมงค์ผลึกที่เพิ่งถูกทลายไปเมื่อครู่คลื่นสีขาวโพลนเป็นระลอกกลับชักนำเสียงหึ่งหึ่งกรูเกลียวมาหาแมลงเขมือบพวกมันไล่ตามออกมาแล้วพวกกูชิงหยางหน้าถอดสีถอยปราดในทันใดหึ่งหึ่งหึ่งคลื่นสีขาวดาหน้ามาอย่างท่วมท้นขณะที่แมลงเขมือบเหล่านั้นจะฝ่าผนังผลึกออกมาร่างที่โผล่พุ่งกลับพลันหยุดกึกตามด้วยหนึ่งเสียงดังฟูกลายเป็นผงแป้งสีขาวหย่อมหนึ่งกระจัดกระจายหายไปท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของทุกคน ฟูฟูฟูเวลา1 นาทีถัดจากนั้นแมลงเขมือบที่ไม่รักตัวกลัวตายก็โหมฮือออกมาจากอุโมงค์ไม่ขาดสายแต่พวกมันโผล่พ้นม่านแสงราวกับ1 ฟุตนั้นก็ประหนึ่งถูกสกัดกั้นด้วยพลังประหลาดชนิดหนึ่งระเบิดกระจุยเป็นผงคลีสีขาวสุดท้ายทับถมกินพเนินสูงหลายเมตรเบื้องหน้าม่านแสงพลังงาน แมลงเขมือบพวกนี้กำลังทำอะไรน่ะฝูงชนต่างมุ่นคิ้วด้วยความฉงนใจเมื่อแลเห็นแมลงเขมือบที่แห่กันมาตามไม่หยุดยั้งที่รู้ว่าเบื้องนอกก็คือความตาย หรือมันไม่อยากให้พวกเราหนีรอดงั้นเหรอ มีคนหนึ่งหัวเราะขื่นพลางกล่าวไม่อยากให้พวกเราหนีรอดก็ไม่น่าถึงขั้นพลีชีพนี่เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆและยังเป็นการฆ่าตัวตายที่ไร้ค่าอีกด้วยกูชิงหยางส่ายหน้าขณะทุกคนพิศวงงงงวยเซียวเหยียนกลับสะกิดใจเล็กน้อยนิ้วมือลอบถูแหวนบรรจุอย่างไม่เป็นที่สังเกตหรือเกี่ยวข้องกับของที่เขาฉวยออกมาจากผนังผลึกเมื่อคู่นี้ฮึ่งฮึ่งฮึ่งการบุกโจมตีด้วยวิธีอันวิบากกรรมของเหล่าแมลงเขมือบกินเวลาเกือบ10 นาทีผงแป้งสีขาวพอกพูนเป็นชั้นหนาเตอะใกล้ผนังผลึกแต่ดีที่การสังเวยชีวิตนี้มิได้ดำเนินต่อไปหลังจากแมลงเขมือบสุดคณานับกลายสภาพเป็นผงแป้งระดับความเร็วของการบุกโจมตีนั้นก็ลดลงเป็นอันมากจนกระทั่งยุติลงชัดเจนว่าการฆ่าตัวตายที่ไร้ความหมายนี้ทำให้พวกมันเลือกที่จะยอมแพ้ในที่สุด ไปเถอะ เห็นฝูงแมลงถอยกลับเข้าผนังผลึกกูชิงหยางส่ายหน้าพลางบอกได้ยินเสียงนี้เซียวเหยียนค่อยตื่นจากภวังค์พลันเหลียวมองรอบกายต้องคิ้วขมวดทันใดเพราะว่าเขาพบว่าหุนหยาสองคนแอบย่องหนีไปในขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่นกับการฆ่าตัวตายของหมู่แมลงเขมือบแล้ว สองคนนี้เจ้าเล่ห์จริงๆสวินเอ๋อสังเกตเห็นเช่นกันหน้านิ่วเล็กน้อยขณะกล่าว เฮ้อสหายน้อยเซียวเหยียนครั้งนี้โชคดีที่มีเจ้าในเมื่อถึงชั้นที่3แล้วเช่นนั้นเราสองคนต้องขอตัวไปเสาะหาสถานที่ฝึกเหมาะๆสักแห่งจากนั้นรอคอยวันเวลา3 ปีผ่านพ้น ฮั่วเสวียนพาสานมือพลางยิ้มบอกกับเซียวเหยียนเซียวเหยียนผงกศีรษะเล็กน้อยประสานมือตอบเช่นนั้นก็ขออวยพรให้พี่ฮั่วเสวียนสะดวกราบรื่นตลอดเส้นทาง แล้วพบกันใหม่เมื่อครบกำหนด3 ปี ฮั่วเสวียนหัวเราะจากนั้นชักนำหัวจือและ และหมุนกลายทะยานจากไป หลังจากหัวเสวียนทั้งสี่คนของตระกูลนั้นสืบ และตระกูลเล่ยทยอยล่ำราแยกตัวออกไปส่วนเย่าชิงจีกลับเหลือบมองเซียวเหยียนแวบหนึ่งไร้ซึ่งวาจามารยามารยาทอันใดแขนเสื้อตวัดวูบชักนำสตรีเฉิดโฉมของตระกูลเย่าคนนั้นหมุนกายจากไปเวลาไม่กี่นาทีสั้นๆที่นี่แทบจะคนจรหอร้างเหลือแค่พวกเซียวเหยียนที่ยังอยู่ตรงนี้ เซียวเหยียนพวกเราจะไปที่ใดกูชิงหยางนิ่งคิดเล็กน้อยก่อนถาม พวกเราจะไปที่ใดพี่ใหญ่ชิงหยางไม่ทราบหรอกเหรอสวินเอ๋อยิ้มกล่าวพอฟังกู่ชิงหยางกลับสายหน้าอ่อนใจมองเซียวเหยียนพลางกล่าวเจ้าจะไปสู่ศาลของเซียวเสวียนจริงด้วยที่นั่นอยู่ตรงส่วนลึกของสุสานสวรรค์ตรงนั้นมีร่างระดับพลังงานระดับ8ระดับ9ชุกชุมถ้าเจอ1หรือ2ร่างยังพอทำเนาแต่ถ้าเจอเป็นกลุ่มก้อนเกรงว่าจะอันตรายยิ่งยวดหนำซ้ำที่นั่นยังอาจมีร่างพลังงานระดับเทพยุทธอีกด้วยถ้าบังเอิญเจอเข้าแล้วก็มีแต่ตายสถานเดียว เซียวเหยียนผงกศีรษะ ข้ารู้เห็นเซียวเหยียนไม่มีทีท่าจะล้มเลิกความตั้งใจกู่ชิงหยางก็หมดปัญญาครู่หนึ่งจึงหันไปถามบุรุษชุดสีเงินกับกู่เจิ้นพวกเจ้ามีแผนอย่างไรสอหาสถานที่ฝึกสักแห่งแล้วรอให้ครบกำหนด3 ปีเหมือนข้าเหรอ เจ้าคิดว่าเป็นไปได้เหรอก่อนเข้ามาผู้โสธงเสวียนมีคำสั่งให้ข้าคุ้มครองสวินเอ๋อข้าคิดว่าคงไม่ใช่ข้าแค่คนเดียวที่ได้รับคำสั่งนี้กู่เจิ้นเงยหน้ากล่าวยิ้มยิ้ม ข้าก็ด้วยบุรุษชุดสีเงินยักไหล่จากนั้นหันมายิ้มให้เซียวเหยียนยังไม่ได้แนะนำตัวเลยกูหวาขุนพลรองแห่งกองทัพพยัคฆ์หมอกในอดีตไม่เคยเข้าใจว่าไฉนสวินเอ๋อจึงยึดมั่นในตัวเจ้าไม่คลายตอนนี้เหมือนจะได้คำตอบแล้ว ข้าก็ได้รับคำสั่งเช่นกันบุรุษร่างบึกบึนคนนั้นยิ้มกล่าวกูสิงขุนพลสามแห่งกองทัพพยัคฆ์หมอกหมู่คู่ต้องขอบใจเจ้าแล้ว เซียวเหยียนยิ้มประสานมือคำนับพวกกูชิงหยางหลายคนนี้ท่าทางปราศจากท่าทีประปักกับเขาโดยเฉพาะหลังจากฝ่าด่านม่านแมลงแห่งแสงพลังงานนั้นพวกเขายิ่งเป็นมิตรมากขึ้นด้วยเหตุนี้เซียวเหยียนจึงไม่ได้เย็นชาใส่ ดูท่าคงเหมือนกันหมดกูชิงหยางแบสองมือเช่นนั้นก็ไปด้วยกันเถอะพวกเราหลายคนร่วมแรงกันตราบใดที่ไม่เจอร่างพลังงานระดับเทพยุทธน่าจะไม่มีเหตุร้ายแรงอันใดแต่สุดท้ายจะเข้าสู่ศาลของเซียวเสวียนได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองแล้วที่นั่นคนของตระกูลกู่เคยมีผู้กล้าไปเยือนแต่ไม่ว่าจะใช้ออกด้วยวิธีใดล้วนหมดปัญญาล่วงล้ำฉะนั้นเจ้าต้องเตรียมใจไว้บ้างบางทีบรรพชนของเจ้าคงไม่อยากให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนก็เป็นได้เซียวเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้มลางสังหรณ์ข้าบอกว่าข้าน่าจะมีดอกผลอยู่บ้าง ขอให้เป็นเช่นนั้นกูชิงหยางไม่สือสาเงยหน้ามองผืนแผ่นดินสีเทาที่กว้างไกลสุดตาจากนั้นระบายลมหายใจยาวเหยียด พวกเราออกเดินทางเถอะสู่ศาลสวรรค์ชั้นที่3ข้ากลับอยากเห็นเช่นกันที่แท้ล่อแหลมอันตรายถึงชั้นใด ไปเถอะเซียวเหยียนหัวเราะจากนั้นสบตากับสุวินเอ๋อปลายเท้าสะกิดพื้นร่างกายเป็นลำแสงสามสาย ลำแสงสองสายมุ่งหน้าสู่ชั้นที่3พวกกูชิงหยาง4คนตามหลังไปอย่างไว ตรงมุมหนึ่งด้านหลังของเซียวเหยียนเงาร่างสีดำสองสายค่อยๆเผยโฉมปรากฏว่าเป็นพวกของหุนหยาที่ดอดหนีไปตั้งแต่แรก พวกกูชิงหยางกับพวกเซียวเหยียนไปด้วยกันแล้วมองดูข้างหน้าไกลลิบออกไปหุนหลี่กล่าวไปด้วยกันก็ดีถึงเวลาจะได้ไม่ยุ่งยากหุนหยาพยักหน้าเบาๆในดวงตาที่รุบต่ำนั้นฉายแววโหดเหี้ยม เซียวเหยียนเจอกันคราวหน้าก็คือเวลาแห่งการกำจัดเจ้า เหนือแผ่นดินสีเทาอันไพศาลหมอกพลังงานจางๆล่องลอยตามแรงลมอันแผ่วพลิ้วโลกที่ รุบรูให้ความรู้สึกลี้ลับพิศวงเป็นพิเศษอยู่ในโลกที่เปลี่ยววิเวกแห่งนี้ราวว่ากับไร้ซึ่งกาลเวลาก็มิปานณมุมหนึ่งของดินแดนผืนนี้เงาร่างหลายสายนั่งขัดสมาธิล้อมวงรอบกองไฟ แสงเพลิงสะท้อนให้เห็นใบหน้าของพวกเขาปรากฏว่าเป็นกลุ่มของเซียวเหยียนและสวินเอ๋อเพียงแต่ว่าตอนนี้พวกเขาแลดูสำรวมและลุ่มลึกขึ้นกว่าที่ผ่านมา ถ้าข้าเดาไม่ผิดตอนนี้เราน่าจะเข้าสู่ส่วนลึกของชั้นที่3แล้วพรุ่งนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นส่วนลึกของชั้นที่3คือเขตอันตรายที่สูงที่สุดกู้ชิงหยางเงยหน้ามองความมืดดำที่อยู่ลึกเข้าไปขณะยิ้มกล่าว3 เดือนมาเนี่ยพวกเราไม่เคยพบเจอผู้ใดสักคนดูท่าคนอื่นๆจะเลือกสถานที่ฝึกได้แล้วสวินเอ๋อกล่าวเซียวเหยียนผงกศีรษะเนิบๆตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่ชั้นที่3ถึงวันนี้เวลาผ่านไป3 เดือนเต็มๆใน3 เดือนนี้พวกเขาก็ตรงดิ่งมาที่ส่วนลึกของสุสานสวรรค์แต่ทว่า แต่ระหว่างทางมีร่างพลังงานฝีมือฉกาจจำนวนหนึ่งกีดขวางทำให้การเดินหน้าของเขาติดขัดอยู่บ้างแต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นด้วยดีเพราะความร่วมแรงร่วมใจของทุกคน เฮ้อ สุสานสวรรค์แห่งนี้ไม่เรียบง่ายอย่างที่คิดจริงๆคราวก่อนเกือบเอาชีวิตไปทิ้งซะเสียแล้ว กูหวาฉวยกิ่งไม้ข้างกายโยนใส่กองไฟพลางกล่าวอย่างอ่อนใจบนหน้าเขามีรอยแผลรอยหนึ่งซึ่งได้มาเมื่อตอนที่ถูกร่างพลังงานระดับ8ดาวกลุ่มหนึ่งลุมโจมตีการต่อสู้สนามนั้นดุเดือดจนเหนือความคาดหมายแต่ยังดีแม้มีคนบาดเจ็บแต่ไม่มีใครถึงตาย ในนั้นจะเจอด่านอุปสรรคที่สาหัสยิ่งขึ้นฉะนั้นเตรียมใจไว้ล่วงหน้ากูเจิ้นกล่าว ถ้าอย่างไรเส้นทางถัดจากนี้ให้ข้าไปเองก็แล้วกันเซียวเหยียนชั่งใจครู่หนึ่งจึงกล่าวตลอดทางที่ผ่านมาแม้พวกเขา6คนประสานกำลังยังค่อนข้างหืดจับไม่ต้องคิดก็ทราบหากล่วงลึกเข้าไปจะประสบกับความยุ่งยากปานใดสำหรับพวกกูชิงหยาง4คนเซียวเหยียนรู้สึกถูกชะตาอยู่บ้างหลังคุกคีกันมาระยะหนึ่งด้วยเหตุนี้จึงไม่อยากให้พวกเขาเกิดเหตุร้ายแรงอันใดเพราะเรื่องของตน คำพูดนี้เจ้าต้องไปพูดกับสวินเอ๋อกูชิงหยางหัวเราะกล่าว อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วอย่าพูดอะไรบั่นทอนกำลังใจเลยขอเพียงพวกเราระมัดระวังน่าจะไม่มีปัญหาอะไรสวินเอ๋อมองเซียวเหยียนขณะกล่าวเสียงนุ่มนวล ขอให้เป็นเช่นนั้นเซียวเหยียนได้แต่พยักหน้ายิ้มขื่นจากนั้นเงยหน้าทอดสายตามองไกลไปจุดที่ฟ้าดินบรรจบกันตรงนั้นก็คือจุดหมายปลายทางของเขาทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนลวดลมในกายไหลพล่านเร็วขึ้น ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีร่องรอยของร่างพลังงาน4ร่างเป็นเซียนยุทธ8ดาว3ร่างและ9ดาวอีกหนึ่ง หลังหินยักษ์ก้อนหนึ่งเซียวเหยียนลืมตาขึ้นช้าๆก่อนกระซิบบอกคนในกลุ่ม ตอนนี้พวกเขาล้วงเข้าพื้นที่ส่วนลึกของสุสานสวรรค์อย่างแท้จริงแล้วในเมื่อรู้ถึงที่นี่ต่อให้ด้วยพลังฝีมือของคนทั้ง6ก็มิอาจชะล่าใจระหว่างทางเดินจึงระวังตัวมากแม้เจอร่างพลังงานที่ต่อกรได้ก็จะลงมืออย่างรอบคอบเพราะร่างพลังงานที่นี่แกร่งกร้าวเหลือคณาใครก็หาทราบไม่ทันทีที่เปิดศึกจะไม่เรียกความสนใจของร่างพลังงานอื่นๆบุกมาถึงตอนนั้นถูกเจ้าพวกนี้รุมกินก็จะเสียหายไม่ใช่แค่บาดเจ็บเล็กน้อยกูหวากับกูเจิ้นออกสำรวจเส้นทางแล้วน่าจะกลับมาในไม่ช้ากูชิงหยางพนักหน้าพางกล่าวพึ่งขาดคำเงาร่างสองสายก็เรียดผิวดินมาโผล่ขึ้นข้างๆพวกเซียวเหยียนอย่างฉับไวภายใต้การบกบังของกองหินและเงาไม้เป็นกูหวาและกูเจิ้นดังคาด ทิศใต้กับทิศตะวันตกมีร่องรอยเคลื่อนไหวของร่างพลังงานจำนวนมากและพวกเรายังสัมผัสได้ถึงรังสีคุกคามรุนแรงเส้นทางสองสายนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดกูเจิ้นและกูหวาผ่อนลมหายใจช้าๆก่อนกล่าวเช่นนั้นก็เหลือแค่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเซียวเหยียนมุ่นคิ้วกล่าวตะวันตกเฉียงเหนือมีรังสีคุกคามรุนแรงสายหนึ่งเช่นกันและเหมือนจะเหนือกว่าระดับ9ดาวทั่วไปด้วยแต่ยังห่างจากระดับเทพยุทธอีกช่วงหนึ่งสวินเอ๋อเอ่ยแทรกกระทันหันได้ยินคำพูดของนางคนอื่นๆนิ่งเงียบไปเหนือกว่าเซียนยุทธ9ดาวแต่ด้อยกว่าเทพยุทธเช่นนั้นก็น่าจะอยู่ที่กึ่งเทพยุทธที่ค่อนข้างยุ่งยากเอาการ แต่พวกเขาทราบดีร่างพลังงานที่บรรลุถึงระดับกึ่งเทพยุทธเหล่านี้รอบกายต้องมีร่างพลังงานอื่นๆคุ้มกันระดับเทพยุทธที่พวกเขาเจอคราวนั้นรอบกายมีแค่ร่างพลังงาน4สายนี่จัดว่าน้อยมากแล้ว ทำอย่างไรดีตอนนี้มี3ทิศที่ไปไม่ได้แต่เทียบกันแล้วทิศตะวันตกเฉียงเหนือดูจะง่ายกว่าร่างพลังงานตรงนี้น้อยที่สุดต่อให้สู้กันก็คงไม่สะกิดความสนใจของร่างพลังงานอื่นๆแต่อีก2ทิศที่เหลือเมื่อใดที่เปิดฉากโรมรันพวกเราต้องสวกสู่วงล้อมในทันทีกูหวากล่าว ไปเถอะพยายามเคลื่อนไหวให้เบาที่สุดอย่าให้ร่างพลังงานระดับเทพยุทธนั่นสังเกตได้แม้ร่างพลังงานระดับเทพยุทธจะเย้ายวนใจแต่อย่าเอาชีวิตน้อยไปทิ้งเพราะเจ้าสิ่งนี้จะดีกว่ากูชิงหยาถอนใจกร่อนกล่าว เสี่ยวเหยียนพยักหน้าจากนั้นประสานสายตากับสวินเอ๋อแวบหนึ่งร่างวูบไหวกลายเป็นเงาผ้าพายหลายหนึ่งพุ่งปราดเข้าไปในส่วนลึกของสุสานสวรรค์พวกกูชิงหยางด้านหลังไล่ตามไปอย่างเบากริบท่าทางระแวดระวังนั้นแล้วดู ท่าทางระแวดระวังนั้นดูแล้วน่าขันอยู่บ้าง คนทั้งกลุ่มเดินทางฝ่าหมอกพลังงานเป็นระยะทาง1,000 ฟุตอย่างราบรื่นฝีเท้าค่อยชะลอหยุดลงห่างจากเบื้องหน้าของพวกเขาออกไปไม่ไกลร่างพลังงานสี่ร่างกำลังนั่งขัดสมาธิบนกองหินยักษ์ตรงใจกลางก็คือเงาร่างสายหนึ่งที่แกร่งกร้าวเป็นพิเศษก็คือร่างพลังงานระดับ9ดาวที่ว่านั่นเอง เซียวเหยียนกวาดตาสำรวจร่างพลังงานสี่สายนั้นหันกลับมามองพวกกู่ชิงหยางพลางส่งสัญญาณมือหลังการร่วมงานกันในหลายเดือนนี้ทำให้พวกเขารู้ใจกันมากขึ้นเห็นสัญญาณมือของเซียวเหยียนหลายคนนั้นผงกศีรษะตามด้วยกระจายตัวออกไป ลงมือเห็นทุกคนตั้งท่ารั้งรอเซียวเหยียนโบกมือวูบขณะเดียวกันร่างก็พุ่งปาดออกไปวาบเดียวปรากฏขึ้นเบื้องหน้าร่างพลังงาน8ดาวร่างหนึ่งกำปั้นเคลือบเพลิงสีน้ำตาลม่วงต่อยทะลุเรือนร่างของฝ่ายหลังกลายเป็นความว่างเปล่าในพริบตาโพะจังหวะเดียวกับที่เซียวเหยียนจู่โจมสังหารร่างพลังงาน8ดาวร่างนี้สองร่างที่เหลือก็ระเบิดกระจุยตามหลังร่างพลังงานเหล่านี้แม้เรียกว่าได้8ดาวแต่พลังฝีมือแท้จริงกลับไม่ถึงขั้นนั้นหาไม่พวกเขาคงไม่ประสบผลโดยง่ายปานนี้ โฮ ขณะร่างพลังงาน3สายนั้นถูกสังหารในพริบตาร่างพลังงาน9ดาวรู้สึกตัวในทันใดดวงตาเบิกกว้างทว่าเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวเพิ่งถ่ายทอดผ่านลำคอออกมาเงาร่างสี่สายก็โอบล้อมเป็นรูปสามเหลี่ยมปานยุทธลึกล้ำโอฬารทะลักทลายจากนั้นกลายเป็นอัศนีบาทกระหน่ำบนร่างพลังงาน9ดาวสายนี้อย่างไม่ปราณี เผชิญกับการประสานกำลังจู่โจมของพวกกู่ชิงหยาง4คนเสียงแผดของร่างพลังงาน9ดาวเพิ่งลอดผ่านลำคอก็เงียบหายพร้อมกับเสียงครางเม็ดพลังงานอันเจิดจรัสเม็ดหนึ่งร่วนหล่นลงมาสุดท้ายถูกสวินเอ๋อคว้าไว้อย่างว่องไว รอบจู่โจมประสบผลสำเร็จคนทั้งกลุ่มสบตากันยิ้มแย้มจากนั้นหมอบร่างต่ำๆทะยานสู่ที่ไกล ทะยานสู่ที่ไกลภายใต้สัญญาณมือของเซียวเหยียนในทันที หลังกำจัดร่างพลังงานทั้ง4การเดินทางหลังจากนั้นค่อยราบรื่นขึ้นทว่าความราบรื่นนี้ดำรงอยู่ไม่นานสีหน้าของพวกเซียวเหยียนก็เริ่มเครียดอีกเพราะพวกเขารู้สึกได้ถึงกลิ่นอายคุกคามหลายสายกำลังแผ่ซ่านมาจากเบื้องหน้าไม่ไกลรู้สึกถึงกลิ่นอายคุกคามนี้ทุกคนต่างหน้านิ่วเล็กน้อยระดับความเร็วก็ค่อยๆลดลงพวกเขาทราบหากแม้แต่ด่านอุปสรรคนี้ยังฝ่าไปไม่ได้เช่นนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงสุสานของเซียวเสวียนอะไรแล้ว ทุกคนระวังด้วยเซียวเหยียนกระซิบบอกจากนั้นทะยานขึ้นหน้าอีกระยะหนึ่งแฝงกายในเงามืดของก้อนหินหลีตาเพ่งมองไปข้างหน้าจุดที่เส้นสายตาของเซียวเหยียนทอดไปถูกบดบังด้วยม่านหมอกบางๆลมแผ่วโชยผ่านมวลหมอกกระจัดกระจายและคอยหลังการสลายไปของหมอกพลังงานยอดเขาศิลาสูง1,000 ฟุตลูกหนึ่งพลันปรากฏแก่คันลองสายตาพวกเซียวเหยียน ชั่วขณะที่ยอดเขาศิลาปรากฏสายตาทุกคนล้วนจับนิ่งตรงจุดสูงสุดของยอดเขาตรงนั้นมีแท่นศิลาขนาดมหึมาตั้งอยู่เหนือแท่นศิลาคือเงาร่างสายหนึ่งนั่งตะงาดดาบปีศาจสีแดงเข้มเล่มหนึ่งวางอยู่เบื้องหน้ากลิ่นคาวเลือดแผ่กำจายรุนแรงประหนึ่งไอหมอกก็มิปานตลบฟุ้งทั่วยอดเขา กลิ่นอายที่อหังการนัก สัมผัสถึงกลิ่นอายอหังการที่แผ่กระจายมาจากเรือนร่างนั้นพวกเซียวเหยียนเริ่มตีหน้าเครียดนี่ก็คือร่างพลังงานที่บรรลุถึงระดับกึ่งเทพยุทธน่าเกรงขามจริงๆขณะพวกเซียวเหยียนเริ่มตึงเครียดเงาร่างเหนือแท่นศิลานั้นจู่ๆผุดลุกขึ้นยืนกลิ่นคาวเลือดโหมทวีทันใดถูกสังเกตเห็นได้แล้วไม่ต้องหลบทุกคนระวังตัวด้วยเห็นเงาร่างนั้นลุกขึ้นเซียวเหยียนพูลมหายใจเบาๆในใจไม่เพียงไม่ได้ไม่สะทกสะท้านกลับฮึกเหิมคึกคะนองเพราะนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เขาจะได้ประชันฝีมือกับผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธมองดูเงาร่างนั้นลุกขึ้นช้าๆพวกกูชิงหยางผงกศีรษะเล็กน้อยก้าวเนิบนาบออกจากเงามืดของหินยักษ์ ดูท่ารอบนี้จะเป็นศึกเดือดที่แท้จริงกูวายิ้มคลืนต่อกรกับผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธเป็นเรื่องที่ค่อนข้างบ้าระห่ำในสายตาของพวกเขาแม้กึ่งเทพยุทธที่อยู่ตรงหน้านี้จะเป็นแค่ร่างพลังงานสายหนึ่งแต่ชั้นเชิงและทักษะยุทธที่เคยมีมาก่อนตายนั้นยังคงหลงเหลือฝ่ายตนแม้มีพวกมากแต่สุดท้ายกวางตายในมือใครยังไม่อาจตอบได้มัดขนาดใหญ่ค่อยๆบีบแน่นเสียงกระดูกรั้งละลัวยามนี้บนใบหน้าสัตย์ซื่อของเขาฉายฉาบด้วยความขึงขังเต็มเปี่ยมกลิ่นอายทรงพลังแผ่พุ่งจากในกาย ทุกคนระวังตัวด้วยผู้ต่อสู้รอบนี้ไม่ธรรมดากูชิงหยางบอกเบาๆผู้บุกรุกชั่วขณะที่ย่างเท้าเข้ามาพวกเจ้าก็น่าจะรู้แล้วว่าผลสุดท้าย เหนือยอดเขาเงาร่างสายนั้นทอดตามองดูพวกเซียวเหยียนจากมุมสูงซุ้มเสียงฉืดชากล้องกระหึ่มดุจฟ้าฟาดสะเทือนเลื่อนลั่นถึงริมหูทุกคน พวกเซียวเหยียนนิ่วหน้าเล็กน้อยแหงนมองเงาร่างที่ถือดาบหัวปีศาจในมือคนผู้นี้สวมชุดแดงเข้มบนใบหน้าเย็นชามีรอยบากพาดขวาง ก็คือรอยบากหลายแนวสะท้อนความดุดันอันหฤโหดชนิดหนึ่งผนวกกับกลิ่นอายทมิฬหินชาติที่อบอวลออกมาแลคล้ายพญาราชสีห์กระหายเลือดชวนให้ขนลุกเกลียว และที่ทำให้พวกเซียวเหยียนหนักใจสูงสุดก็คือในดวงตาของเงาร่างสายนั้นกลับไม่ได้เวิ้งว้างเหมือนร่างพลังงานอื่นๆแสดงว่ามีสติปัญญาไม่ต่ำต้อยกึ่งเทพยุทธที่ปราศจากสติปัญญาไม่น่ากลัวที่น่ากลัวคือกึ่งเทพยุทธที่ถึงพร้อมด้วยปฏิญาณและประสบการณ์ต่อสู้ในการรบ คลืดเงาร่างสายนั้นเยื้องย่างเหนือยอดเขาพลังสุดสะพรึงทะล้นทะลักตามด้วยทุกคนแลเห็นรอยร้าวเป็นริ้วๆกว้าง10 ฟุตทอดยาวลงมาจากยอดเขาราวกับฝูงอสรพิษพริบตาเดียวภูเขาทั้งลูกไหวคลอนเจียนตะถล่มหินก้อนมหึมาจำนวนมากเหล่านั้นกลิ้งจากภูเขาศิลาเงาร่างสายนั้นกลับปรากฏขึ้นกลางอากาศไม่ห่างจากเบื้องหน้าเซียวเหยียนอย่างอัศจรรย์กุมกระชับดาบหัวปีศาจในมือขวาสายตาเย็นเฉียบมองดูศัตรูผู้รุกรานมุมปากค่อยๆผุดยิ้มกระหายเลือด หลายปีมาแล้วที่ไม่ได้ลิ้มรสโลหิตมนุษย์แทบจะลืมไปเลยว่ามีรสชาติเช่นไร เงาร่างสายนั้นหมุนคอเบาๆจากนั้นพูดเหมือนพึมพำกับตัวเอง คล้ายว่าก่อนลงมือต้องแนะนำตัวเองก่อนใช่หรือไม่ ชื่อของข้าเหมือนจะไม่เคยเอ่ยนามมานานโขแล้วในอดีตเคยรู้สึกถึงกลิ่นอายมนุษย์ที่บุกเข้ามาอยู่ในนี้อยู่บ้างแต่หลังจากคนเหล่านั้นสังเกตเห็นข้าก็หลบเลี่ยงไปฉะนั้นพวกเจ้าเป็นมนุษย์ชุดแรกที่มีกลิ่นอายเลือดสดๆที่ข้าพบเจอชื่อของข้าเหมือนจะเรียกเทพยุทธดาบโลหิตกระมังพวกเจ้าเคยได้ยินหรือไม่ แงนมองเงาสีแดงที่พุ่งสายตาพิศวงมาที่พวกตนพวกเซียวเหยียนอดมุมปากกระตุกไม่ได้ ท่านตายไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วผู้ใดทราบว่าท่านเรียกขานว่าอะไรล่ะ เฮ้อไม่มีใครจำได้จริงด้วยความรู้สึกเช่นนี้ชวนให้ขัดใจจริงๆช่างเถอะรีบจัดการพระเจ้าก่อนดีกว่าดาบโลหิตของข้ามันเริ่มจะหงุดหงิดแล้ว เจ้าหมอนั่นที่เรียกตัวเองว่าเทพยุทธดาบโลหิตส่ายหน้าด้วยความผิดหวังตามด้วยฝ่าเท้ากระตุกอย่างไม่เป็นที่สังเกต ระวังจังหวะที่ฝ่าเท้าของเทพยุทธดาบโลหิตกระตุกเบาๆนั้นเซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนทันควันแขนเสื้อสะบัดวูบพลังลมหอบหนึ่งสาดซัดจากแขนเสื้อกระแทกร่างกูเจิ้นที่อยู่ข้างหลังพลังอันรุนแรงตบฟาดกูเจิ้นกระเด็นไปฟิวชั่วขณะที่กูเจิ้นปลิวกลับหลังนั้นจุดที่เขายืนอยู่เมื่อครู่ปรากฏลำแสงโลหิตสายหนึ่งพุ่งพรวดจากห้วงอากาศดุจสายฟ้าแลบฉีกกระชากผืนดินเป็นร่องลึกสายหนึ่ง เอ๊ะ หนึ่งท่าโจมตีล้มเหลวในห้วงอากาศเวิ้งว้างนั้นมีเสียงอุทานแปลกใจดังขึ้นตามด้วยเซียวเหยียนรู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งจับนิ่งบนร่างของเขาทำให้เขาเสียววาบจนขนลุก ระดับความเร็วของคนผู้นี้ฉับไวจนน่ากลัวหรือนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธกับเซียนยุทธงั้นเหรอเหงื่อเย็นหยดล่วงหน้าผากเซียวเหยียนเขาถอยปรูดอย่างเร่งร้อนจากนั้นรวมกลุ่มกับสวินเอ๋อและพวกกูชิงหยางหากไม่เพราะญาณสัมผัสของเขามีความรุดหน้าหลังเข้าสู่สุสานสวรรค์1 ปีคงยากจะจับท่าทางจู่โจมเมื่อคู่ของเทพยุทธดาบโลหิตได้ เจ้าหมอนี่ต่อกรไม่ง่ายดังคาดกูเจิ้นรีบตะกายลุกขึ้นจากพื้นตบขี้ดินตามตัวจากนั้นนิ้วหน้าเล็กน้อยเจ้าก็เหมือนกันคราวหน้าช่วยลงมือเบาหน่อย เช่นนั้นก็ให้เจ้าถูกผ่าเป็นสองซี่ก็แล้วกันเซียวเหยียนตอบโดยไม่เหลียวหน้าจากนั้นหันไปทางสวินเอ๋อกับกูชิงหยางหากวิจารณ์ทางด้านระดับพลังฝีมือสองคนนี้น่าจะแข็งแกร่งสุดระดับ9ดาวเพียงพอทำให้พวกเขามองเหยียดผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธมากมาย ลงมือเถอะ กูชิงหยางกับสวินเอ๋อพยักหน้าสบตากันแวบหนึ่งท่าร่างถลันออกแทบจะเวลาเดียวกันตราแสงพลังงานในมือผกผันเร็วจีตามด้วยประสานเสียงตวาดลั่นตราคว่ำปัตตภีตราแสงพลังงานอันเจิดจรัสสองดวงก่อตัวบนฝ่ามือทั้งคู่จากนั้นกราดพุ่งไปทางเทพยุทธดาบโลหิต ลูกไม้ตื้นๆและเห็นตราแสงพลังงานพุ่งมาเทพยุทธดาบโลหิตแค่นหัวเราะดูแคนดาบหัวปีศาจในมือฟันอากาศธาตุเฉียงสองคราได้สอง ผ่าอากาศธาตุเฉียงเฉียงสองครา รังสีดาบมหึมาก็พุ่งแหวกห้วงอากาศฟาดฟันตราแสงพลังงานสองสายนั้นพลังดาบที่ตกค้างตรงดิ่งไปที่พวกสวินเอ๋อทว่าสุดท้ายกลับถูกทั้งคู่หลบหลีกอย่างฉับไว เปรี้ยง จังหวะที่เทพยุทธดาบโลหิตฟาดฟันพวกสวินเอ๋อผืนดินใต้ฝ่าเท้าเขาพลันระเบิดกระจุยลำหินหนืดขนาดใหญ่สายหนึ่งพุ่งฉีดออกมาพร้อมกับแรงกระแทกสุดสยอง เผชิญกับลำหินหนืดขนาดใหญ่เทพยุทธดาบโลหิตกับแค่นเสียงเย็นชาฝ่าเท้ากระทืบพื้นเพียงเห็นลำหินหนืดสายนั้นถึงกระถูกเขากระทืบจมลงไปหินหนืดร้อนฉ่าสาดกระจายรอบทิศทำเอาหินยักษ์บริเวณนั้นหลอมละลายไม่มีชิ้นดี ไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบคลื่นสำหรับรังสีไม้บรรทัดหฤโหดด้านหลังเทพยุทธดาบโลหิตได้รำดาบหัวปีศาจเป็นบุปผาดาบสีแดงสดดอกหนึ่งทางเบื้องหลังตามด้วยบุปผาดอกนั้นหมุนควงด้วยความเร็วสูงไม่เพียงฟาดฟันรังสีไม้บรรทัดโดยง่ายพลังตกค้างยังเชือดเฉือนไปทางเซียวเหยียนอย่างไม่ลดละ ติ้ง ไม้บรรทัดเหล็กดำสะกิดกับบุปผาดาบสีแดงสดพลังแก่งที่แฝงอยู่ในนั้นสะเทือนร่างเซียวเหยียนกระเด็นไปนับ10 ก้าว เทพยุทธล้มสุนัขเจ้าไม่ใช่เทพยุทธแท้จริงหนังหน้ากลับหยาบหนาปานนี้ สะเทือนเซียวเหยียนถอยห่างเทพยุทธดาบโลหิตไม่ทันได้ลุกไล่กูวาและกูสิงกูเจิ้นก็ด่าหน้าเข้าใส่แต่ละคนสำแดงทักษะยุทธที่ทรงอานุภาพไม่ต่ำทรามรุมโจมตีเทพยุทธดาบโลหิตอย่างดุเดือด เจ้าพวกมดแมลงยังกล้าท้าทายฤทธานุภาพแห่งเราเทพยุทธ โดนพวกกูหวาสามคนลุมโจมตีเทพยุทธดาบโลหิตกลับหัวเราะเสียงเย็นมือซ้ายบีบแน่นและชกออกสุดแรงเงาโลหิตสามสายผนึกเป็นพยัคฆ์ร้ายสีเลือดสามตัวกระโจนใส่สามคนนั้นพร้อมเสียงแผ่คำราม ปวด โดนต่อยหนึ่งหมัดถนัดถนีเลือดสดปรีทะลักจากปากทั้งสามคนร่างกระเด็นถอยทว่าจังหวะนี้สามคนรีบนำเม็ดพลังงานออกมาดูดซับอย่างว่องไวลงมือพร้อมกันกูชิงหยางตวาดลั่นและปาดออกทันใดตามติดด้วยสวินเอ๋อและพวกกูเจิ้นบุกขึ้นหน้าอีกรอบคราวนี้ระเบิดปานยุทธในกายเต็มพิกัดพลังอันเกรี้ยวกราดซัดตลบหน้าดินปลิวว่อนท่าโจมตีที่ปะทุออกมาฉับพลันเหล่านั้นทำให้เทพยุทธดาบโลหิตมือไม้ระส่ำอยู่บ้างแต่ไม่ช้ามันก็ตั้งตัวได้ดาบหัวปีศาจในมือปัดป้องมิดชิดไม่เพียงต้านรับท่าโจมตีของพวกกูชิงหยางได้ทั้งหมดบางครั้งยังฟาดรังสีดาบอันดุร้ายออกมาสร้างความโอลหม่านกับหลายคนนั้นเช่นกันผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธเก่งฉกาจสมคำล่ำลือ ดาบโลหิตวาตะสังหารเผชิญหน้าการลุกโจมตีของพวกกูชิงหยางเทพยุทธดาบโลหิตรับมือไม่ทันในตอนแรกจึงสำแดงท่าตอบโต้อีกครายกฝ่าเท้าถีบพื้นร่างหมุนควงเป็นพายุงวงช้างห้วงอากาศโดยรอบถล่มทลายเป็นหลุมดำในพริบตาพัวพัวพัวพลังดาบพฤโหดกราดพุ่งจากลมหมุนดุจฟ้าฟาดซัดกระหน่ำพวกกูชิงหยางรอยลิ้วออกไปตกกระแทกหินยักษ์ในบริเวณนั้นอย่างหนักหน่วงแรงกระแทกสุดสะพรึงส่งผลให้หินศิลาแหลกลานเป็นเศษเล็กเศษน้อย ตาเจ้าแล้วซัดพวกกูซิงหยางกระเด็นไปเทพยุทธดาบโลหิตหันขวับมาทางเซียวเหยียนที่รั้งรอเสาะจังหวะลงมืออยู่ด้านข้างแค่นหัวเราะคำหนึ่งและก้าวเท้าออกโฉบวูบไปหาเซียวเหยียนความเร็วของเทพยุทธดาบโลหิตไวจัดจนน่ากลัวเพียงกระพริบตาก็โผล่พรวดตรงหน้าเซียวเหยียนแล้วทว่าชั่วขณะนี้สีหน้าของฝ่ายหลังกลับแปรเปลี่ยนเล็กน้อย อัคคีฟ้าสามจำแลงชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามคอยหลังเสียงตะโกนในใจปราณยุทธในกายเซียวเหยียนจู่ๆระส่ำระสายทั้งยังรู้สึกคันยิบยิบตรงระหว่างคิ้วเหมือนวันนั้นแต่ห้วงคอขาดบาดตายเช่นนี้เขาไม่มีเวลาไปใส่ใจฝ่ามือมหาเทวะกำลังอุ่นเครื่องอยู่บนอุ้งมืออย่างฉุกระหุก พวดดาบปีศาจแหวกว่ายฝ่าธาตุอากาศแต่จู่ๆกลับหยุดนิ่งเหนือศีรษะเซียวเหยียนสายตาเทพยุทธดาบโลหิตจับจ้องระหว่างเซียวเหยียนเขม็งอึดใจถัดมาแววหวั่นผวาฉายวาบในดวงตา ยันตระกูลเซียวที่แท้เจ้าเป็นคนของแปดตระกูลบรรพกาลงั้นเหรอ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่14นะครับโอ้โห ไว้โชว์ยันตระกูลเซียวให้ดูสักหนึ่งดอก
去璀璨
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
就站在云端俯瞰
บ๊ายบายครับ
这世界疯癫，当琥珀入世之末，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因帝国蔓延，无争无言无边，只剩在炼狱。